ถ้าคุณไม่ได้ก่ออิฐผนังมวลเบา คุณสามารถเว้นระยะจากรั้วมาเนี่ยนะครับเป็นระยะที่ น้อยกว่า 50 เซนได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากให้ปรึกษากับทางโครงการนิติบุคคลก่อน ซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าจะให้แบบชัวร์ 100% เลย อยากให้ไปขออนุญาตเพื่อนบ้านให้เซ็นยอมรับนะครับถ้าเพื่อนบ้านเซ็นยอมรับในอนาคต คุณก็ไม่ต้องรื้อไม่ต้องโดนฟ้องร้อง ไม่ต้องโดนอะไรนะครับเพราะเพื่อนบ้านยอมรับก่อนที่เราจะทำการต่อเติมนะตรงนี้คือ guideline คร่าวๆ เพราะว่าในบางคลิปในบางที่เนี่ยนะครับผมจะเน้นย้ำเลยต้องเว้น 50 เซนต้องเว้น 50 เซนแต่ถ้าเป็นผนังโป่งนะครับเป็นผนังระแนงไม่ได้ทำการก่อผนังทึบเนี่ยตรงนี้ขอความอะลุ่มอล่วยกับเพื่อนบ้านได้ อันนี้คือ guideline ให้ไม่ได้ชี้ให้ทำผิดนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเซนโทพหลวิภาวดี 3 หลังนี้เลย เซนโทพหลวิภาวดี 3 นะครับ เป็นโครงการของ AP นะ และต้องบอกว่าโครงการใกล้ๆกันเนี่ย ทั้งโครงการ 2 โครงการ 1 นะครับ ของเขาเนี่ยขายดีมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็แบบบ้านนะครับ ก็พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปค่อนข้างเยอะ อย่างด้านหลังของผมนะครับ เป็นแบบบ้านสไตล์กล่องนะครับ ค่อนข้าง modern เลยนะ จริงๆอ่ะแบบบ้านอันนี้นะครับ จะคล้ายกับโครงการโมเดิร์นแถวบางนาศรีนครินทร์เลยที่ผมเคยไปถ่ายคลิปนะ ซึ่งโครงการโมเดิร์นเนี่ยก็เป็นของ AP เหมือนกันนะครับแต่โครงการโมเดิร์นเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบสีแบบคล้ายๆแบบมูจิหน่อยอะออกเป็นขาว แล้วก็ผสมกับ white oak สีเหลืองๆอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบบ้านก็จะเป็นสไตล์กล่องแบบนี้เลยนะครับ การมีบ้านแบบนี้คุณผู้ชม เป็นบ้านที่ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็ตอบโจทย์กับ วัยรุ่นด้วยนะครับ กับคนยุคปัจจุบันนะใครที่สนใจก็ลองมาดูได้นะครับสำหรับโครงการนี้อยู่ติดถนนวิภาวดีใกล้ๆกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายของแต่อย่างใด แต่ว่าจะพาไปดูห้องครัวไทยหลังบ้าน ซึ่งห้องครัวไทยเนี่ยเป็นไทยจริงๆเลยคุณผู้ชม ในการที่จะต่อเติมห้องครัวแบบนี้จะต้องหนึ่งเลยก็คือจะต้องชอบ แล้วก็จะต้องมีฟังก์ชันการใช้งานแบบตอบโจทย์กับตัวเองเลยนะ เมื่อสักครู่เนี่ยได้คุยกับท่านเจ้าของบ้านไปนะครับ ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าชอบห้องครัวแบบนี้มากเลย เพราะว่าชอบทำครัวหนักๆนะครับ แล้วก็ชอบอะไรที่แบบว่าไม่ต้องคอยมาถูพื้น ก็คือเอาน้ำฉีดล้างไหลออกไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปพาไปดูหลังบ้านนะครับว่าต่อเติมห้องครัวเนี้ยเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาดูได้เลยครับ เดินเข้ามานิดนึงคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถนะ สามารถจอดรถยนต์ได้แบบ2คันสบายๆเลย แล้วก็ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อบ้านเป็นบ้านหลังหัวมุมของโครงการ ต้องบอกว่าบ้านแบบนี้นะลมดีมากคุณผู้ชมนี่ต้นไม้ใบไม้พัดเลยนะครับ ลมโฟลว์มาก แล้วก็ตอบโจทย์กับการต่อเติมมากๆเลย ซึ่งการต่อเติมหลังบ้านเนี่ยจะเป็นการต่อเติมเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยถ่ายเทไปได้อย่างดี โอ้โหคุณผู้ชม ลมดีวันนี้ ลมดีอากาศดีนะครับ เสื้อไม่เปียกนะครับเหงื่อไม่ไหล อากาศแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าในการเลือกซื้อบ้านเนี่ยคุณต้องเลือกทำเลให้ดีนะ เพราะว่าบ้านในโครงการมีหลายหลัง มีหลายยูนิต บางที่ก็ตั้งหัวมุม แต่เป็นหัวมุมกลับรถ บางที่เป็นหัวมุมซอยนะครับ มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเป็นหัวมุมแบบหัวมุมถนนเมนนะ หัวมุมถนนเมนเนี่ยบ้านคุณจะเด่นจะสวยจะชัดกว่าใครเลย ถ้าใครอยากทำโชว์นะ โชว์แบบโชว์เพื่อนบ้าน ตกแต่งต่อเติมบ้านแบบใหญ่ๆ สวยๆเนี่ยเด่นๆเนี่ยหัวมุมถนนเมน อันนี้แนะนำแต่ข้อเสียของเขาก็คือรถผ่านไปผ่านมาทั้งวันทำเลดีก็บวกกับเป็นไง มี traffic มีการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ดังนั้นหัวมุมถนนใครชอบบ้านเด่นๆ สวยๆ อยากทำบ้านโชว์นะครับ แต่ถ้าตอนดึกๆ มีแบบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ใส่ท่อดังๆ ขับผ่านต้องทำใจนิดนึงนะครับ ทีนี้ หัวมุมเหมือนกันก็คือหลังนี้อันนี้คือหัวมุมสุดซอยนะครับ หัวมุมสุดซอยข้อดีของเขาคือเงียบสงบนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาชอบหัวมุมสุดซอย เพราะว่าเขาบอกว่าเป็น dead area ไม่มีใครผ่านมาที่ฉันแล้วฉันแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่ท้ายซอยแล้วก็เงียบสงบ ถ้าเป็นสไตล์ต่างชาติสไตล์ฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบแบบนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเดินทางจากป้อมรอพอเข้ามาเนี่ยค่อนข้างไกลค่อนข้างลึกนะครับ แล้วกว่าจะออกไปเนี่ยก็ใช้เวลานานนะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่เงียบสงบไหมเงียบสงบ เป็นส่วนตัวสุดๆ ใช่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาอีกนิดนึงคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นสุดหลังบ้านแล้วนะครับ แต่บ้านหัวมุมที่เป็นรั้วโครงการแบบนี้ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะไม่ได้บ้านที่เป็นแนวฉากนะ เพราะว่าเขาจะป้านไปตามเขตที่ดินของโครงการเลย อย่างตรงนี้เนี่ยหน้าแคบนะครับ แต่ท้ายเนี่ยจะกว้างนะ ทีนี้ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณละ คุณชอบเนื้อที่แบบเป็นชายธงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ถ้าคุณต้องการเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สุดซอยของโครงการในส่วนมากจะไม่จัตุรัส เพราะว่ามันต้องเฉียงไปตามโฉนดที่ดินนะครับแต่ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านก็ใช้ต้นลำซำในการปลูกมุมนี้ก็ผมว่าเข้านะสวยมากๆเลย แล้วก็โซนตรงนี้เป็นโซนที่ผมต่อเติมนะครับ หลังคานะครับเรายื่นชายคาออกมาเพื่อที่จะกันฝนสาดเข้าไปข้างใน ตรงนี้จริงๆอ่ะยื่นประมาณสักเมตรหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ บางท่านไม่ยื่นเลยทำเสมอตรงนี้เลย ข้อเสียคือว่าเวลาฝนตกมันก็จะสาดเข้าไปข้างใน หรือบางทีนะครับต้องบอกว่ากันสาดตรงนี้มันก็ยังมีข้อดีหลายอย่างนะข้อดีของกันสาดตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนะถ้ามองออกมาเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับการต่อเติมที่ยื่นออกมา ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วย บางท่านแบบชอบอะไรที่ยื่นออกมาแบบนี้ก็โชว์เหล็กโชว์โครงโชว์อะไร ก็เป็นความสวยงามระดับหนึ่งนะครับทางนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแต่การใช้งานจริงๆผมอยากให้ยื่นออกมาหน่อยนะครับไม่อยากให้ทำเสมอกับประตูทางเข้านะในส่วนของตรงนี้เป็นประตูแบบง่ายๆเลยนะครับ เป็นประตูเหล็กกล่องแบบง่ายๆ ก็คือเราเอาเหล็กกล่องเนี่ยมาเชื่อมแล้วก็ทำการทาสีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดีไซน์การออกแบบเนี่ยคุณลูกค้าสามารถ customize เองได้ ก็คือชอบแบบไหนส่งตัวอย่างมา ถ้าเราทำได้เราก็จะรับงาน ถ้าลายยากเกินไป <laughs> เราก็อาจจะไม่ได้รับ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้คือเรียบๆง่าย ๆ ไม่มีอะไร ราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องบอกว่าอากาศเนี่ยถ่ายเทได้ดีมากเลยนะครับ ถ่ายเทแบบเข้าออกเนี่ยได้ดีมากเนาะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านเจ้าของบ้านก็ ถามว่าไม่ต้องติดได้ไหมไม่ต้องติดก็ได้ติดก็ดีนะครับถ้าติดก็การโจรการขโมยการอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือล็อกจากข้างในนะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะครับพอเปิดประตูออกมาแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านในตรงนี้นะครับเป็นห้องครัวเปิดโล่งเลยนะผมจะพาเข้ามาดูเรื่อยๆ พอเดินเข้ามาแล้วคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่าตรงนี้เนี่ยเราใช้ผนังเนี่ยเป็นผนัง ไม้เทียมนะก็คือใช้ไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบนี่แหละแล้วก็ใช้เป็นผิวเรียบ ซื้อเดิมๆทีมาเนี่ยมันจะเป็นสีธรรมชาติจะเป็นสีออกแบบคล้ายๆปูนซีเมนต์จากนั้นเนี่ยเรามาทำการทาสีเอานะครับซึ่งสีที่ทาก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะว่าชอบแบบไหนอย่างไรนะครับในการยิงไม้ระแนงอันนี้ก็คือยิงชนกันเลยนะครับพอยิงชนกันเสร็จเนี่ยมันก็จะมีการเซาะร่องไปในตัวเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราสั่งไม้ระแนงแบบนี้ก็คือไม้ระแนงหน้า3ตัดขอบผิวเรียบสีธรรมชาติการตัดขอบเนี่ยเวลาเอามาชนกันมันก็จะเกิดการเซาะร่องอัตโนมัตินะครับทีนี้บางท่านถามว่าแล้วเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำสาดเข้ามาไหมปัจจุบันนะครับผมถามท่านเจ้าของบ้านแล้วยังไม่มีการสาดเข้ามาแต่อย่างใดนะแต่ถามว่าอนาคตมีโอกาสไหมต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนบ้านด้วยถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยต่อเติมเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตากล้องแพนกล้องตรงนี้ครับ ผมกำลังจะอธิบายว่าถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยทำการต่อเติมใช่ไหมครับแล้วองศาของฝนเนี่ยนะครับหรือทิศทางของฝนเนี่ยที่จะสาดเข้ามาเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะว่าฝนเนี่ยเขาจะตกจากบนลงล่างทีนี้เนี่ยตัวอาคารของเพื่อนบ้านเนี่ยก็สูงอยู่แล้วคุณผู้ชมดูได้เลยแล้วก็การเว้นห่างจากตัวอาคารเนี่ยก็เว้นตามกฎหมายคือ2เมตรซึ่งระยะ2เมตรกับตัวอาคารที่สูงประมาณ7เมตรเนี่ยนะครับองศาที่ฝนจะตกลงมาแล้วก็ชนกับผนังเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงยิ่งเพื่อนบ้านต่อเติมด้วยยิ่งมีน้อยลงเข้าไปใหญ่เลยในการต่อเติมประเภทนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้ก่ออิฐผนังมวลเบาคุณสามารถ เว้นระยะจากรั้วมาเนี่ยนะครับเป็นระยะที่ น้อยกว่า50เซนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากให้ปรึกษากับทางโครงการนิติบุคคลก่อนซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าจะให้แบบชัวร์ 100% เลยอยากให้ไปขออนุญาตเพื่อนบ้านให้เซ็นยอมรับนะครับถ้าเพื่อนบ้านเซ็นยอมรับในอนาคตคุณก็ไม่ต้องรื้อไม่ต้องโดนฟ้องร้องไม่ต้องโดนอะไรนะครับเพราะเพื่อนบ้านยอมรับก่อนที่เราจะทำการต่อเติมนะตรงนี้คือ guideline คร่าวๆเพราะว่าในบางคลิปในบางที่เนี่ยนะครับผมจะเน้นย้ำเลยต้องเว้น50เซนต้องเว้น50เซนแต่ถ้าเป็นผนังโป่งนะครับเป็นผนังระแนงไม่ได้ทำการก่อผนังทึบเนี่ยตรงนี้ขอความอลุ่มอล่วยกับเพื่อนบ้านได้อันนี้คือ guideline ให้ไม่ได้ชี้ให้ทำผิดนะครับทีนี้เดินเดินออกมานิดนึงคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนขัดมันผมต้องขออนุญาตเลยนะครับเคาน์เตอร์ปูนขัดมันอันนี้เนี่ยมันมีความแข็งแรงเพราะว่าเราทำการเทคอนกรีตในที่นะครับข้างในคอนกรีตตรงนี้เนี่ยเรามีการผูกเหล็กนะครับใช้เหล็ก RB9 ผูกแล้วก็ทำเป็นโครงสร้างตรงนี้เราเข้าแบบแล้วก็เทในที่นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเราฉาบเรียบหมดด้านล่างตรงนี้นะครับดูดีทำเป็นขัดล็อกหมดขาก็ขัดล็อกนะครับประมาณนี้คือเคาน์เตอร์ประเภทนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ปูกระเบื้องเนี่ยการดูแลรักษามันจะยากนะเพราะอนาคตเนี่ยในการขัดล็อกประเภทนี้ ผิวที่เคลือบนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับน้ำยาเคลือบใส น้ำยาเคลือบใสพวกนี้คุณผู้ชมเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะร่อนมัน จะลอกออก คุณก็ต้องหมั่นเคลือบนะครับน้ำยาเคลือบใสนะครับแกลลอนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก 700-800 คุณก็สามารถเอาแปรงแล้วก็มาทาได้หรือลูกกลิ้งมากลิ้งได้ในอนาคตตรงนี้สามารถ DIY maintenance เองได้นะครับแต่ทางที่ดีที่สุดในใจผมนะลึกๆเลยคือปูกระเบื้องจบกว่าปูกระเบื้องพอร์ตเลนแข็งแรงนะครับทนแรงตำแรงสับแรงกดได้หมดนะครับกระเบื้องพวกนี้มันจะแข็งแล้วมันจะไม่แตกแต่ถ้าคุณเปลือยๆ loft ๆแบบนี้ก็คือถ้าคุณชอบสไตล์ loft คุณต้องแลกมาด้วยการ maintenance ในระยะยาวด้วยนะครับในการทำเคาน์เตอร์ตรงนี้คุณผู้ชมเคาน์เตอร์เนี่ยยาวประมาณสัก3เมตร60ได้อันนี้คือไซส์มาตรฐานของทางบริษัทเราที่เราเนี่ยจัดสรรให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับซึ่งเคาน์เตอร์3เมตร60ตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีเตาแก๊สเมตร20เตรียมอาหารเมตร20แล้วก็ซิงค์ล้างจานเมตร20นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยจะเอาเตาแก๊สนะครับเป็นเตาแก๊สแบบเตาแก๊สจริงๆเลยมาตั้งนะครับถังแก๊สเนี่ยมาตั้งแล้วก็ทำการเอาเตาแบบน็อกดาวน์มาวางนะครับตรงนี้สามารถประกอบอาหารแบบ heavy ได้เลยผมเรียกเขาว่า heavy ก็คือกลิ่นนี่ก็จะฉุนๆได้เลยทำหนักๆได้เลยอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นครัวไทยแบบชัดๆเลยนะครับทีนี้บางท่านถามว่าแล้วเวลาผัดอาหารอะไรพวกนี้เนี่ยน้ำมันกระเด็นเนี่ยมันจะไปโดนผนังระแนงแล้วผนังระแนงเนี่ยมันจะเลอะไหมตอบให้เลยว่าเลอะนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสไตล์ความชอบของท่านเจ้าของบ้านต้องหาอะไรมา protect เอาแต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำแบบนี้นะครับก็คือในระยะของเคาน์เตอร์เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นกอดอิฐเป็นอิฐมวลเบาก็สามารถเช็ดล้างอะไรได้แต่ถ้าชอบระแนงแบบนี้เพียวๆแบบนี้เลยชอบสีสันแบบนี้คุณก็ต้องดูแล protect ผนังระแนงตรงนี้ด้วยนะครับก็จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีพวกแผ่นฟิล์มแผ่นอะไรเนี่ยมาติดได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับขึ้นอยู่กับการเขาเรียกว่าความชอบของท่านเจ้าของบ้านแต่ในฐานะเราเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นผู้ก่อสร้างเนี่ยเราก็จะแนะนำแบบตรงไปตรงมานะครับทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมในส่วนของซิงค์ล้างจานตรงนี้บางท่านอาจจะงงว่าทำไมเราใส่แต่ซิงค์ล้างจานต้องบอกว่าซิงค์ล้างจานตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นซิงค์ล้างจาน2หลุมซึ่งเราสามารถฝังเข้าไปในเคาน์เตอร์ built-in ได้เลยลองมาดูด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยเราต่อท่อวางระบบให้เป็นอย่างดีท่อเนี่ยจะมีทั้งหมด2ท่อนะครับซึ่ง2ท่อเนี่ยก็จะมาเชื่อมกันกับท่อระบายน้ำแล้วก็ฝังกับใต้ดินลงไปข้างล่างนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับในการทำฝังเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการใช้งานแล้วก็สะดวกต่อการทำความสะอาดนะครับตรงนี้นะครับก็คือเปิดน้ำใช้งานได้เลยนะอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าเป็นโซนเย็นแล้วกันเป็นโซนน้ำก็จะใกล้ๆกับเครื่องซักผ้าบางท่านบอกว่าแล้วน้ำกระเด็นโดนเครื่องซักผ้าเป็นอะไรไหมจริงๆเครื่องซักผ้าเนี่ยถ้าอยู่ตามคอนโดเนี่ยเขาวางไว้ตรงริมระเบียงนะครับโดนฝนสาดโดนอะไรประจำอยู่แล้วไม่เป็นอะไรนะครับเครื่องซักผ้าของเราวางไว้ตรงนี้เราจะมีปลั๊กไฟให้มีท่อน้ำดีให้เราจะมีท่อน้ำทิ้งให้ด้านล่างสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับบางท่านถามว่าผนังตรงนี้เนี่ยฝนสาดมันจะสาดเข้ามาไหมตรงนี้เรายิงชนไม่สาดแล้วเราก็แดบระหว่างรอยต่อนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้ามาถามว่าอนาคตเนี่ยแดบมันจะเสื่อมไหมมันอาจจะมีบ้าง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราทาสีข้างในและก็ทาสีข้างนอกเหมือนเป็นเกราะกำบังอีกชั้นหนึ่งเป็นฟิล์มเคลือบอีกชั้นหนึ่งไม่ให้น้ำมันสาดเข้ามานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมเรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าคุณไม่อยากให้น้ำสาดเข้ามาเลยแนะนำเป็นก่อเป็นผนังมวลเบาจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าชอบระแนงชอบแบบนี้ชอบครัวไทยๆแบบนี้เราก็ยินดีทำให้แต่มันจะมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปนะครับอันนี้ก็คือผมพยายามเล่าถึงข้อเสียไปมากแล้วใช่ไหมข้อดีของเขานั่นก็คือถ้าเป็นผนังระแนงแบบนี้คุณผู้ชม ต้องบอกให้เลยว่าน้ำหนักของโครงสร้างเนี่ยจะเบานะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะเยอะแล้วมันจะกดทับผนังระแนงน้ำหนักจะเบากว่าอิฐมวลเบาเพราะอิฐมวลเบาเนี่ยเมื่อคุณก่อขึ้นไปแล้วคุณต้องทำการฉาบปูนอีกปูนที่คุณฉาบมันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับถ้าเป็นผนังระแนงมันก็จะลดน้ำหนักไปได้ส่วนหนึ่งแล้วก็การโอกาสในการทรุดตัวของโครงสร้างเนี่ยก็จะช้าลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นการต่อเติมแบบนี้นะครับทำแบบผนังระแนงเบาๆแบบนี้ทำเคาน์เตอร์แบบนี้สามารถลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรได้แต่โอกาสการทรุดตัวมีไหมมีแต่ในเรื่องของงบประมาณและ budget จะประหยัดกว่าในส่วนของการลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับต้องบอกว่าหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะเลือกทำทีเดียวจบก็คือเลือกใช้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์ไปเลยนะแต่ว่าผมก็ยังแบบ ยังมีการตั้งคำถามในใจว่าในเมื่อลงไมโครไพล์ไปแล้วทำไมตรงนี้ไม่ก่อเป็นผนังอิฐมวลเบานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเจอท่านเจ้าของบ้านก่อนเดี๋ยวจะลองสอบถามดูนะครับว่าเขาอาจจะเป็นความชอบของเขาก็ได้โอ้โหลมแรงมากตากล้องเดี๋ยวผมอยากให้มายืนตรงนี้ฮะนี่เดี๋ยวลองดูสิลมพัดเลยนะฮะต้นล่ำซำนี่โบกสะบัดเลยนะฮะลมเข้ามาตรงนี้ดีไหมลมแรงไหม แรงมากเลยเนาะแล้วไม่ต้องกลัวกลิ่นอับเลยเนาะทำอาหารไปรับลมไปแบบโอ้โหสุดยอดเลยเนาะเนี่ยขนาดไม่รู้ลมเข้าไมค์ผมหรือเปล่านะแต่แบบต้องบอกว่าแรงมากจริงๆแล้วก็เปิดโล่งแบบนี้ทีนี้ผมถ่ายไปแล้วหลายคลิปนะครับว่าในการทำห้องครัวแบบนี้ถ้าคุณจะเปิดโล่งเนี่ยคุณจะต้องแลกมากับ สัตว์นะครับต่างๆที่เขาจะเข้ามาแอบทานอาหารหรือแอบมาก่อกวนคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูแมลงสาบมดต่างๆแต่มดจริงๆอ่ะเขามาอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเป็นหนูแมลงสาบเนี่ยเขาจะเข้าได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการที่คุณจะทำครัวตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องดูแลรักษาเรื่องของวัตถุดิบนะครับถ้าจะเอาวัตถุดิบมาวางตรงนี้เช่นเครื่องปรุงต่างๆซอสต่างๆตรงนี้อาจจะเป็นอุปสรรคได้นะครับอาจจะต้องไปเก็บในบ้านหรือเปล่าหรือมีเชลฟ์มีอะไรปิดมิดชิดหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจะต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครชอบห้องครัวไทยๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือเห็นกันจะๆเลยคือลมแรงมากโฟลว์ดีมากกลิ่นอับแทบไม่มี อีกอย่างหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะต้องบอกให้เลยว่าในการต่อเติมเนี่ยเราต่อเติมออกจากหลังตัวบ้านเนาะแล้วก็อยากให้ดูโครงสร้างนะครับอย่างฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ท่านเจ้าของบ้านก็คือทำเสมอกับช่องชาร์ปเลยแล้วก็ทำใช้เป็นเหล็กตรงนี้เป็นเหล็กโครงไซส์ L นะฮะเป็นเหล็ก6x2 เขาเรียกว่าชิ้นเดียวมันก็จะดูแบบเป็น modern ดูแบบเรียบๆไปนะครับไม่ได้ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้สไตล์แบบ loft ๆด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือ พื้นตรงนี้ครับท่านเจ้าของบ้านออกแบบดีไซน์มาเพื่อที่จะทำการฉีดน้ำล้างพื้นได้เลยนะครับ อันนี้คือก๊อกน้ำท่านเจ้าของบ้านบอกว่าเวลาทำอาหารเสร็จนะ ไม่ต้องเอาไม้ถูพื้นมาถูเลย เพราะว่าเวลาทำอาหารเนี่ยน้ำมันมันก็จะกระเด็นถูกไหมยิ่งผัดหนักๆเลยผัดหนักๆต้มผัดแกงทอดหนักๆเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะกระเด็นลงพื้นลงอะไรหมดอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกติใครเคยทำครัวน่าจะรู้ดี ทีนี้ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาน้ำเนี่ยครับเปิดน้ำฉีดล้างพื้นเลย ซึ่งพื้นตรงนี้เราออกแบบดีไซน์มาให้น้ำเนี่ยมันไหลออกไปใต้ระแนงนะครับ เพราะว่าใต้ระแนงเนี่ยเราเว้นช่องไว้ประมาณสัก2เซนติเมตรเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลลงไป บางท่านถามว่าแล้วเวลาฝนตกมันจะสาดเข้ามาไหม มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าเรายกระดับพื้นในห้องครัวเนี่ยสูงกว่าระดับ ราง gutter ด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการดีไซน์ออกแบบเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการทำความสะอาดและก็การใช้งานนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นห้องครัวไทยที่อยากจะอธิบายประมาณนี้แหละ เพราะบางท่านหลังๆเนี่ย request กันเข้ามาเยอะว่าอยากได้ห้องครัวไทยบ้างนะครับ เราก็ไปทำมาแล้วหลายที่ แต่ความรู้สึกลึกๆคือไม่ค่อยมาถ่ายเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรไปพะวงเกี่ยวกับพวกสัตว์ที่จะเข้าไปในห้องครัว เราจึงทำประตูปิดทำอะไรปิด แล้วก็ทำมุ้งลวด ถ้าอยากจะเปิดระบายอากาศ เราก็ทำการเปิดประตูแล้วก็ปิดมุ้งลวดแบบนี้ก็จะช่วยเรื่องของการระบายอากาศได้นะครับ และสุดท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับ ใครอยากต่อเติมบ้านนะครับ add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับ ห้องครัวไทยครัวฝรั่งรับทำหมด ต่อเติม renovate รับทำหมดติดต่อเข้ามาได้ ยังไม่ทำไม่เป็นไร add ไลน์ทิ้งไว้ก่อน จะมีโปรโมชั่นดีๆ คอยส่งไปให้คุณเดือนละ 1 ครั้งนะครับ add ไลน์ไว้ก่อน ไม่เสียหายแต่อย่างใด ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ